วิธีง่ายๆ ที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น 1. การเขียนบันทึก The Growth Journal เขียนความคิด ความกังวล ใช้คำถามค้นหาตัวเอง Emotional Reflection บันทึกอารมณ์และปฏิกิริยา 21 วัน Daily Reflection ทบทวนว่าแต่ละวันเราทำตามมาตรฐานตัวเองได้ไหม 2. การฝึกสติ Mindfulness จดจ่อกับปัจจุบัน ผ่านลมหายใจหรือกิจกรรมเรียบง่าย รับรู้ความคิด อารมณ์ และร่างกายโดยไม่ตัดสิน 3. การตั้งคำถามเพื่อค้นหาตนเอง ถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันให้คุณค่า โดยใช้เทคนิค 5 Whys เพื่อค้นหาต้นเหตุความรู้สึก เปลี่ยนจากทำไมเป็นอะไร เพื่อหาทางออกที่ชัดเจน 4. การแสวงหา feedback รับฟังมุมมองจากคนรอบข้าง เพื่อเห็นจุดบอดของตัวเอง ใช้ Accountability Partner ช่วยเตือนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. การตั้งเป้าหมาย Goal Setting เขียนเป้าหมายแบบ SMART ใช้ Vision Board เพื่อเห็นภาพอนาคตที่อยากสร้าง 6. การรับฟังตนเองและผู้อื่น สังเกตร่างกายและใจตนเองอย่างไม่ตัดสิน ฝึกฟังอย่างลึกซึ้งทั้งตนเองและคนรอบข้าง 7. การประเมินตนเอง Self Evaluation วิเคราะห์ตัวเองด้วย SWOT จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ทบทวนสิ่งที่ทำในแต่ละวัน และใช้ After Action Review เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ สรุปโดยรวมได้ว่า การทำความรู้จักตัวเอง หรือการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาตนเอง ความสุขในชีวิตส่วนตัว และหน้าที่การงาน และเป็นรากฐานของความฉลาดทางอารมณ์ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย จะช่วยให้บุคคลมีความเข้าใจในตนเองอย่างลึกซึ้ง และสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และการเติบโตอย่างยั่งยืน รู้อย่างนี้แล้ว เรามาฝึกทำความรู้จักตัวเองมากขึ้น หรือการพัฒนา Self-awareness กันเถอะค่ะ